ธรรมะคือธรรมชาติ ทุกสิ่งเป็นธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เป็นธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติ ค่อยๆกำหนดสติกำหนดลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก การเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติ
หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะคะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะย้ำว่ามีความพร้อมค่ะสำหรับการเลือกตั้งระบุว่าจะเป็นพรรคหลักไม่ใช่พรรคทางเลือกนะคะ
หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆกำหนดสติ ยุบหนอ
สั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง
พองหนอ ยุบหนอ
พรรคอนาคตใหม่สิ้นสุดลงแล้ว
พองหนอ
เราจะย้ายไปพรรคใหม่ด้วยกันพรรคใหม่ที่เราจะย้ายไปนั้นคือพรรคที่ชื่อว่าพรรคก้าวไกล
พองหนอ พองออกมาอีกหนอพองออกมาเรื่อยๆหนอ
ไหนขอเสียคนรอการเปลี่ยนแปลงหน่อยนะครับ
การเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติ
เพื่อเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ทำให้เราได้เห็นปรากฏการณ์ล้มยักษ์ในหลายเขตเลือกตั้ง
พรรคก้าวไกลครับกรุงเทพมหานครกวาดได้สามสิบสองเขตเลือกตั้ง
ที่ชื่อก้าวไกลเป็นพรรคที่ได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ
ก็ดีใจที่พรรคก้าวไกลได้
เราคิดว่าเขาทำที่จริงอ่ะเขาก็ผลงานที่ผ่านมาเขาก็เต็มที่
ประเทศไทยต้องเสียอะไรให้กับเอกชนต่างชาติบ้าง
เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ออ่างทรงเอก
ระบบการเมืองไทยที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเมื่อสักครู่นั้นล้วนมีต้นตอมาจากรัฐธรรมนูญฉบับ
ยุบหนอ
จึงต้องสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามที่กฎหมายกำหนดให้กระทำโดยไม่อาจ
ยุบหนอ
มติศาลรัฐธรรมนูญนะฮะมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกลเป็นเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์เสียง
ยุบอีกแล้วหนอ
ครับว่าเรื่องของการยุบพรรคเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลายครั้งกับหลายพรรคตลอดประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ยแต่เราก็ไม่อยากใช้เรื่องของการยุบพรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ
การเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติ ค่อยๆกำหนดสติกำหนดลมหายใจ
ผลของคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรา กลายพันธุ์ไปเป็นระบอบอื่นได้
มีคนพูดหลายคนแล้วว่ายุบครั้งนี้ถึงแม้ว่าเราจะเสียใจแค่ไหน ให้เราฮึบฮึบเอาไว้ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นศึกของเรายังอีกยาวไกลอย่าเพิ่งรีบ
ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ
วันนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องเสียใจ เพราะสิ่งที่พวกคุณคิดว่าคุณได้ทำลายล้างไปแล้วในวันนี้ จะฟื้นคืนชีพกลับมาแข็งแกร่งและทรงพลังกว่าเดิม
ใครก็ตามที่เป็นการเมืองเก่าเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองไม่ได้มองเห็นประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องทุกคนคือศัตรูของเราทุกคนครับ วันนี้ผมพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งก้าวมาร่วมเดินทางกับพวกเราเราคือผู้คนและการเดินทาง
เดินทางหนอ เดินหน้าหนอ เดินต่อไปหนอ ค่อยๆ ก้าวหนอ ก้าวหนอ ก้าวหนอ